สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูบีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ภาษาไทยแสนสนุกค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้คำว่า ทออาทา สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำว่า พออาพาค่ะ พอเอ๋ยพอพาน พอพานสีทอง ใส่ของมีค่า ธูปเทียนบุปผา บูชาพระเอ๋ย ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนในสมุด เรามาฝึกทบทวน อ่านคำที่ผสมสระอากันนะคะ ลออาลา สออาสา บออาบา ปออาปา จออาจา พออาพา เราไปฝึกเขียนคำว่าพากลางอากาศกันนะคะ พอพาน ม้วนหัวเป็นวงกลม ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไป แล้วลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นตรงขึ้นไปค่ะ สระอา โค้งขึ้นมาแล้วลากเส้นตรงลงมาค่ะ สมุดนะคะก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ พอพาน ม้วนหัวเป็นวงกลม ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นตรงขึ้นไปหามุมค่ะ สระอา ลากเส้นโค้ง แล้วลากเส้นตรงลงมาค่ะ อีกครั้งนะคะ พอพาน ม้วนหัวเป็นวงกลม ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นตรงขึ้นไปหามุมค่ะ สระอา ลากเส้นโค้งขึ้นไป แล้วลากเส้นตรงลงมาค่ะ เด็กๆไปฝึกอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ พอ อา พา อ่านว่า พา อีกครั้งนะคะ พอ อา พา อ่านว่า พา เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูบีลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ